สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอะไรคะวันนี้
น้ำมาลดอ้อยครับผม
เอาเลยจัดการเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ
ครับ
ตะวันรับขอบฟ้าแล้วค่ะ ป๊าดรถบรรทุกน้ำค่ะพี่น้อง ทุ่มทุนสร้างค่ะพี่น้อง ไปลดตรงที่มันงอกใหม่ก่อนเนาะนั่นนะ
ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเหรอตรงนี้
ฮะยังเดี๋ยวเราไปลดตรงที่มันขึ้นก่อน พูดหน่อยพี่น้อง นกบินกลับรังค่ะ มีสายยางไหมคุณฤทธิ์
ไม่มีครับ
เหรอ ปอดบ่เนี่ย นู่นไปเทตรงนั้นก่อนปะ ตรงที่จะตายอ่ะ มาเบิ้งพี่น้องมา เอาน้ำมาหด หดเลยล่ะให้ชุ่มฉ่ำเลย นี่ค่ะ ตัวนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเลย นี่ค่ะกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ค่ะคุณฤทธิ์คะลดต่ำๆเลย ลดลงต่ำๆลดเยอะๆเลยค่ะถังหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยกลุ่มเป้าหมายลดไปตลอดแนวเลย ที่ละถังไปเลยได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นค่ะ ขอให้เขาสดชื่นขึ้นมา นี่ค่ะ กลุ่มเป้าหมายนี่หมดไปแล้วหนึ่งถัง นี่แหละ แค่นี้ก็หมดหนึ่งถังแล้วค่ะ กลุ่มเป้าหมายแถวที่สองบัดเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง รดน้ำให้น้องอ้อยแล้วค่ะ ไม่รดนี่ เขาน่าจะ ตายแน่ๆเลยค่ะ ก็ต้องรดก่อน นี่ค่ะเป็นการ ใช้ความเพียรพยายามมากเลยค่ะ แต่ว่าคูมพันคงจะ หิ้วไม่ไหวอะค่ะ คุริศน่าจะถอยรถมาอีก คุมพันหิ้วไม่ไหวค่ะพี่น้อง กำลังไม่เยอะเท่าคุริศ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะคุริศค่ะ มา ให้พี่น้องเบิ้งคุริศถดอ้อยน้ำอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง ตายเบิด คันบ่หดน้ำตายเบิดเลยค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าติ หยังบ่หยังเด้อบัดนี้ แห้งอะไรก็ได้นี่กลุ่มเป้าหมาย ล็อตที่สองลดลงไปเลยครับ ให้หมดทั้งเลยค่ะ หดน้ำอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง เพียเกิดดีดีค่ะเพีย ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายเราอะที่ละถังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลดอีกนั่นแหละเขาคงจะดีใจเนาะพี่เนาะ โอ้ยทำไมไม่ให้กินสักหน่อยเนาะเขาพูดได้เนาะพอค่ะพอค่ะเราไม่เอาแบบฝนโปรยๆนะคะเราเอาแบบชุ่มฉ่ำเลยค่ะเอาให้งามไปเลยค่ะนั่นแหละค่ะ น่าจะได้แค่นี้แหละลดหนึ่งอะค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลดใหม่ ช่วงที่พื้นที่ว่างๆก็ต้องลดด้วยนะคะเพราะว่าเขากำลังงอกค่ะ นี่ค่ะกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ ที่ปลูกใหม่นี่ค่ะ โอ้กำลังงอกหมดแล้วพี่ฤทธิ์ทงว่างๆอ่ะ ว่างๆอ่ะมันกำลังงอกพี่ฤทธิ์ไม่ใช่ว่าเขาไม่งอกนะ เขากำลังงอกนิดนึงตามสภาพเขา โอ้เขาคงจะดีใจมากเลยค่ะ ส่วนตายก็ตายส่วนงอกก็งอก นี่ค่ะ เอาแค่มาตรงนี้แหละค่ะพอแล้ว นอกนั้นก็ โอเคเห็นไหม นั่นแหละถอยกลับไปที่เดิมนี่แหละเอาช้ำๆเลย นั่นแหละช้ำๆเลยที่เกิดใหม่นั่นแหละ โอเค ได้ 3-4 แถวก็เอา ตรงที่เขางอกใหม่นี่แหละ หมดแล้วยังคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจครูพันธ์กับครูฤทธิ์ตุลากันค่ะ มาหดน้ำอ้อยค่ะพี่น้องพูดเนี่ย ลดให้ฉ่ำๆเลยค่ะ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ครูคำพันธ์ก็ มากรอกน้ำให้ครูฤทธิ์ค่ะ ถังหนึ่งได้กี่ถังเล็ก ได้เยอะไหม ถังหนึ่งได้กี่ถังเล็ก ฮะ โอ้
นี่แกอ่อน
นั่นแหละลดไปเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมา
โอ้มันเน่าหมดเลยยอดมัน
ฮะ ช่างเถอะเดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ พอค่ะเอากลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะนู้นนะกลุ่มเป้าหมายอยู่ตรงกลางน่ะนะเกิด เต็มเลย เกิดดีอยู่ แต่ก็จะลดไปหมดแหละ สงสาร สงสารอ้อย นี่ค่ะ ลดเยอะๆให้ช่ำๆเลยค่ะ นั่นแหละค่ะเอาช่ำๆเลยคุณฤทธิ์ตรงนั้นอ่ะ เขาอุตส่าห์เกิดขึ้นมาแล้ว ถือว่าสุดยอดเลยนะคะเนี่ยเอาลงตรงนั้นเยอะๆน่าจะยังไม่เกิด นั่นแหละ ใส่หลายๆรถ อ้าวล้นแล้ว ล้นแล้วล้นแล้ว
อีกไหมกับวกไปใส่กับเรา นี่ว่ามันเทง่าย อย่าใส่เต็มขนาดนี้
เออว่ะเนาะตายแน่เลย ขอโทษขอโทษ
ใส่เกือบจะเต็มแต่ไม่เต็ม หามาใส่นี้ หามาใส่นี่เลย อันนั้นสำรองไว้เฉย
ฮะ
มีสายยางอ่ะมี เครื่องมันพี่ว่าเนี่ยดึงสายไปตู้ตู้ตู้
ก็เราก็ไปซื้อเนาะ ซื้อเอา ลดเยอะๆเลยค่ะ ไอ้พวกนี้ก็ลดด้วยมั้ง
ใส่นี่ก่อนแล้วมันจะไม่ทัน มันจะมืดก่อนเยอะเลย
เราลดตรง แค่นี้ก็พอแหละแล้วก็ตรงกลางๆว่างๆตรงนั้นน่ะที่เขาแตกยอดขึ้นนะ เดี๋ยวพวกนี้เราก็มาลดใหม่แต่ว่าลดให้ฉ่ำๆอ่ะให้ได้เรื่องได้ราวเลยอ่ะ ไม่ได้เอาแบบบางๆนะอันที่ต้นนั้นก็ลดเป็นแถวไปเลยพี่ฤทธิ์เสียดาย ที่อยู่แถวเขาอ่ะลดไปเลย
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย
ฮะ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้า
ไม่ได้กลุ่มเป้าหมายก็สงสารเขาเนาะ โอ้ยทำไมข้ามชั้นประมาณเนี้ย ถ้าเขาโอดควรได้เขาก็น่าจะร้องโอดควรแล้ว
สายมันแตกด้วยนะเนี่ย
เนี่ยลดไปเลยเนี่ยเผื่อมันงอก ที่มันไม่งามเนี่ย หมดยัง ถังหนึ่งได้เยอะไหม
ยังไม่หมดเลยถัง
มีกี่ถัง
3
โอ้ไม่1 ทุ่มเลยเหรอวันนี้ เอาลดไป เนี่ยเสียดายมันลดไปเลยเผื่อมันงอกขึ้นมา หรือจะไปกลุ่มเป้าหมายก่อน
จะแห้งแล้วก็แข็งเป๊กเลย
นี่แหละลดไปเลยเนี่ยเป็นแถบเลย ตัวเป็นแถวไปเลยพวกที่อยู่ใกล้ๆประตูเนี่ย เขาแห้งมาก
นะไปนี้ ไปนี้ก็ไม่ทันแล้วเพราะท่อมันลุก
เอาแล้วน้าแดงทำไง
ของน้าแดงแก เอาใส่กระบะ ปูนแล้วก็ตักเอา
เหรอ
เราไม่ได้ใส่กระบะ ไม่ทำแล้วถ้าไม่ปล่อยตามร่องนะ
นี่เดี๋ยวปล่อยตามร่องเนี่ยรับรองฉ่ำ
มันก็ โซลาร์เซลล์ ปล่อยก็ แรงเหมือนเดิม
ฮะ
มาปลูกอ้อยก็แรงเหมือนเดิม มันก็แรงตาย อ้อยก็แรงก็ตาย
ปลูกอ้อยก็ตายปลูกมันก็ตายปลูกอะไรไม่ตายปลูกหญ้ายังตาย
หญ้ายังตาย
<laughs> ปลูกหญ้ายังไม่เกิดเลยอ่ะ ครูพันกับครูฤทธิ์ค่ะปลูกหญ้าก็ยังบ่เกิดเลย พูนตรงหม่องกลางๆพอพี่ฤทธิ์พอ ตรงที่มันว่างๆตรงนั้นแหละมันเกิดแล้วไปกลุ่มเป้าหมายก่อนก็ได้
ต้องเอาสาย1 นิ้วมา ดูอีก
เยอะยัง เยอะแล้วเอาไปเอามาถังมาถังมานี่
เอามันเต็มเลยไอ้เนี่ย
โอ้ยมันหนัก
มันไปมันคุ้มค่าเลยแต่ว่าถังไม่ต้องเต็ม
กลัวเธอหนักเนาะ
ตรงนี้ปลูก2 ท่อนยังเกิดเลย
ฮะ ลดไปหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยหน้ากระดานไปเลยเนี่ยพวกมันตายเนี่ยเปลือกเขาจะเกิด
เธอยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
เธอยังเปิดอยู่ไหม
เปิดค่ะ
<laughs>
เป็นไรธรรมชาติ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะคุณรีบไปปิดก็ได้ปะ
ไม่ใช่เรา หมายถึงว่ามันหันไปนู่น
เออ
น้ำจะได้เปิด คนๆเนี่ย
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณฤทธิ์ขาน้ำหมดแล้วค่ะ น่าจะหมด ใช่ไหม เอ้า ทำไมมันไม่ออก หมดไหม
ยัง
ฮะ
สายมันแตกตรงนี้เลยนี่ ไม่มีอะไรรัด
นะ ไม่ออกเลย
มันขึ้นทาง
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะค่ำแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ